ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่สาม กรกฎาคมนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของรายการของเรารายการใหม่นะครับ ศุกร์ปันสุข เก้าหนึ่งเก้า ก้าวเริ่มต้นที่ศาลปกครอง ก้าวต่อไปเพื่อประชาชนนะครับ เราก็มาพบกัน เก้าโมงสิบเก้านาทีเหมือนเดิมครับ เหมือนรายการเดิมที่เราพบกันนะครับ ทาง YouTube สำนักงานศาลปกครองนะครับ ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับ จะดูเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มาพบกับน้องๆลดเวลาลงนะครับ เหลือเวลาก็คือ ทุกวันศุกร์นะครับ เราเจอกันในศุกร์ปันสุข เก้าหนึ่งเก้า เก้าเริ่มต้นที่ศาลปกครอง ก้าวต่อไปเพื่อประชาชนนะครับ สำหรับในเดือนนี้นะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์น้องๆนิดนึงนะครับ ว่า ขอเชิญชวนพวกเรานะครับ ใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้นะครับ จะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อแบบไหนก็ได้นะครับ ที่ว่าเป็นเสื้อสุภาพชุดสุภาพที่มาทำงานนะครับ แต่ว่าที่เชิญชวนให้ใส่เสื้อเหลืองก็เนื่องในเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราก็มา ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ขอเชิญชวนใส่เสื้อสีเหลืองด้วยกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็ในส่วนของเราก็ ศุกร์ปันสุขของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็คือว่าพี่เน้นในเรื่องของ โครงการศาลปกครองของประชาชนนะครับ ซึ่ง พี่ก็เลยให้ท่านผู้บริหาร เพราะว่ามีการประชุมไป ไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประชุมผู้บริหารไปนะครับ เราก็ มีการพูดถึงในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ก็เลยอยากจะให้ ทุกหน่วยงานที่เราเคยมี ตามโครงการของเรานะครับ หนึ่ง หน่วยงาน หนึ่งโครงการเพื่อประชาชนที่น้องๆทุกหน่วยงานทำกันไปแล้วนะครับ ก็เลยอยากเอามานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ หน่วยงานอื่นๆก็ได้ดูของหน่วยงานของเราด้วยว่าเราทำอะไรไปถึงไหน แล้วก็สื่อไปถึงประชาชนได้อย่างไรนะครับ ก็ ให้แต่ละหน่วยเนี่ยนะครับ ก็ไปทำคลิปตัวเองขึ้นมานะครับ ให้เวลา ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ แต่ว่าวิธีการนำเสนอก็อยากจะให้เป็นรูปแบบที่น่าชวนมองน่าติดตามนะครับ ก็เลย ให้ทางสำนักประชาสัมพันธ์นะครับ เป็น หน่วยเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเพราะเป็นหน่วยที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการประชาสัมพันธ์นะครับ นั้นก็ หน่วยต่อๆไปพี่ก็จะ จับสลากไปเป็นระยะระยะนะครับ ก็จะสลับกันนะครับ ก็เพราะมันจะมีสองกล่องที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ส่วนกลางกับภูมิภาคนะครับ สลับกันไปคนละสัปดาห์นะครับ ก็พอ วันนี้วันที่สามใช่ไหมครับพี่มาเริ่มต้นให้นะครับวันศุกร์ที่สามศุกร์ต่อไปก็จะเป็นศุกร์ที่สิบอันนี้ก็จะเป็นคิวเอ่อเปิดเริ่มต้นให้กับทางสำนักประชาสัมพันธ์ก่อนเป็นตัวอย่างก่อนนะครับแล้วก็ศุกร์ต่อไปก็จะเป็นศุกร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็จะเป็นภูมิภาคนะครับเพราะว่าวันที่สิบเป็นของส่วนกลางคือสำนักประชาสัมพันธ์ต่อไปก็เป็นภูมิภาคพี่ก็จะขออนุญาต จับเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็มีเวลาเตรียมตัวกัน สองสัปดาห์นะครับ ก็เป็นของ นี่เลยนะครับลงใต้ไปเลยลงใต้มีใครบ้างลองดูแต่นี่คือสำนักงานศาลปกครอง สงขลานะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับทีมงานสงขลานะครับ ของเราก็จะ มา ออกอากาศกับพี่ครับในวันศุกร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับเพราะนั้นก็ มีเวลาเตรียมตัวอยู่นะครับแล้วก็เอาอย่างนี้นะครับกติกาก็คือว่าเหมือนกับที่เราผ่านๆมานะครับตอนช่วงแรกก็จะจับสลาก แต่พอ ถ้าน้องๆหน่วยงานไหนพร้อมก่อน ส่งมาได้เลยนะครับไม่ต้องรอจับสลากก็ได้นะครับใครส่งมาก่อนพี่ก็จะเอาเข้าคิวมานำเสนอให้กับ น้องๆของเราทุกหน่วยงานได้ดูกันนะครับเพราะนั้นก็ ฝากไว้ด้วยนะครับใครพร้อมก่อนก็ส่งมาได้นะครับแล้วสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ เริ่มต้นที่พี่ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ก็ไปพูดถึงเรื่องศาลปกครองของประชาชนของพวกเรา ในตอนที่พี่ไปรายงานผลการดำเนินงานของ ศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองต่อวุฒิสภานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับครับความจริงแล้วเนี่ยตอนที่พี่ไปชี้แจงที่วุฒิสภานะครับจริงๆแล้วมันใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะครับคือตั้งแต่พี่ชี้แจงของรายงานการดำเนินงานไปก่อนนะครับรายงานไปเสร็จแล้วทางท่านสวก็มีข้อถามมีข้อแนะนำมีข้อเอ่อความเห็นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตอนท้ายพี่ก็จะเป็นการตอบคำถามแล้วก็ตอบข้อชี้แจงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไปในตอนท้ายอีกทีเอ่อความจริงมันกินเวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับแต่ว่าขอตัดมาเฉพาะช่วงท้ายสุดเลยแล้วกันนะครับที่พี่พูดถึงศาลปกครองของประชาชนนะครับก็ ไปฟังกันได้นะครับว่า พี่พูดอะไรที่วุฒิสภาไปนะครับเป็นสิ่งดีๆขององค์กรของเรานะครับศาลปกครองของประชาชนครับเชิญชมได้เลยครับ
ผมมองว่าการทำงานของศาลปกครองเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเปรียบเทียบกับ ด้านการสาธารณสุขนะครับเหมือนกับสิ่งที่มันเกิด โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้แหละครับ มันต้องมีทั้งเชิงรักษาแล้วก็เชิงป้องกันนะครับ เชิงรักษาก็คือสิ่งที่เราต้องทำตามที่ท่านให้คำแนะนำไปในเรื่องของคดีที่ล่าช้าเนี่ยนะครับก็คือการ พิจารณาพิพากษาคดีด้วยความเป็นธรรมแล้วก็รวดเร็ว อันนี้ก็เหมือนหมอเหมือนกันนะครับ ถ้าคนเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาหาหมอ หมอก็ต้องรักษา ถ้าเป็นโรคที่มันเป็นไข้หนักปัจจุบันทันด่วน ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หมอก็ต้องทุ่มเทไปในเรื่องของการรักษานี้ให้มันเกิดผลให้ได้เร็ว นะครับให้ทันเหตุการณ์ ใครป่วยหนักก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู ตรงนี้ศาลปกครองก็ต้องเช่นเดียวกันนะครับคำแนะนำของท่านทุกคำนะครับเป็นสิ่งประโยชน์ที่จะต้องนำไปใช้แล้วก็นำไปปรับใช้ปรับปรุงการทำงานของศาลปกครองให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอันนี้คือเชิงรักษา เชิงรักษานี่ก็คือขึ้นขึ้นไปขาที่ว่า ทำอย่างไรที่จะให้เกิดการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ ส่วนอีก ส่วนหนึ่งที่ท่านให้ข้อแนะนำไว้เป็นประโยชน์มาก คือเชิงป้องกันครับ เหมือนกันนะครับในด้านสาธารณสุข ถ้าประชาชนของเราสุขภาพดีพลานามัยสมบูรณ์ รู้จักวิธีการดูแลร่างกาย ทานอาหารถูกสุขลักษณะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไม่ต้องไปหาหมอนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ข้อแนะนำของท่านนะครับจะนำไปสู่ที่ศาลปกครองแล้วก็จะไปทำในส่วนของการวางหลักกฎหมายทางปกครองที่เป็นบรรทัดฐาน แล้วก็จะส่งต่อไปให้ หน่วยงานทางปกครองให้มีแนวทางปฏิบัติราชการที่ดี หน่วยงานทางปกครองจะต้องส่งต่อไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐให้ปฏิบัติราชการเป็นไปตามหลักนิติธรรมครับ ในขาตรงนี้แหละครับมันก็จะทำให้เกิด ในการดำเนินงานของรัฐเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ หลักการของศาลปกครองครับต้องทำสองอย่างนี้ให้สมดุลกันครับ สิทธิเสรีภาพของประชาชนกับประโยชน์สาธารณะต้องสมดุลกัน นะครับถ้าสมดุลกันเมื่อไหร่นะครับความเชื่อมั่นทางกระบวนการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองของประชาชนก็จะเกิดขึ้นสังคมก็จะมีธรรมาภิบาลนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ท่าน กรุณาให้คำแนะนำมาโดยตลอดนะครับ ผม จดผมฟังด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ กลับไปก็จะไปฟังเทปของท่านอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ให้เขาถอดเทปที่ท่าน ได้กรุณาให้คำแนะนำเนี่ย ทุกคำพูดเลยนะครับ ท่าน สุรชัยอาจจะเคยเห็นผม ตอนไปร่วมงานพิธี ตอนสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ในระหว่างรอพิธี ไม่สามารถเล่นมือถือได้แต่ผมมีกระดาษเป็นปึ้งเลย เอาติดเข้าไปนะครับพอดีท่านมานั่งข้างหน้าผมพอดีผมก็เลยเรียนท่านบอกว่า ท่านครับที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติอภิปรายไปผมให้เขาถอดเทปมา ผมเอาติดมาอ่านด้วยนะครับครับ อ่านแล้วทำครับท่านครับไม่ใช่อ่านแล้วไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงในส่วนตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ทางวุฒิสภาที่กรุณา ให้สิ่งดีๆกับศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองนะครับผมถือว่าสิ่งต่างๆในวันนี้เป็นคุณค่าที่สุดที่องค์กรอย่างศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองจะ ดำเนินการก้าวต่อไปให้เกิดประโยชน์ให้เป็นศาลปกครองของประชาชนให้ได้ครับท่านครับขอกราบขอบพระคุณครับ
เพราะชีวิตนั้นมีเพื่อเรียนรู้ อาจจะพบ สุขและทุกข์ปนกันไปไม่ว่าใครคงไม่ต่างกัน ก็เหมือนทุกครั้งที่เราเคยหกล้ม เพื่อจะลุกขึ้นยืนใหม่พร้อมเดินก้าวไปให้มันคงกว่าเดิม บางครั้งน้ำตาที่รินไหล อาจจะทำให้รอยยิ้มที่หายไปหวนคืนมาอีกครั้ง ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ แม้ในคืนเหน็บหนาวขอเพียงไม่หวั่นไหวแสงตะวันคงจากเราไป แค่ไม่นาน ยังมีดาวพรางพราวให้มองเห็น ในค่ำคืนบนแผ่นพื้นฟ้าสีดำที่ช่วยนำทางให้เรา สุดท้ายน้ำตาคงเหือดหาย และชีวิต ก็จะพร้อมเริ่มต้นใหม่ให้สวยงามอีกครั้ง ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ แม้ในคืนเหน็บหนาวขอเพียงไม่หวั่นไหวแสงตะวันคงจากเราไป แค่ไม่นานชีวิตคนเราย่อมมีทั้งดีและร้าย อยู่ที่ใจของเรามองเห็นความงดงามที่มีได้ไหม ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ พ้นค่ำคืนเหน็บหนาวถ้าเราไม่ท้อใจแสงสีทองจะทอประกายที่ปลายฟ้า